คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องมือปราบพ่อลูกอ่อน โดยมีวิกกี้สุนิสาเจทคู่กับหนุ่ม Sornram พระเอกในดวงใจใครหลายคน
My love, my darling, I've hungered for your touch.
แอะ รวมไปถึงน้องคนนี้ด้วย แอะแอะออสะ ชอละ เอาอกเอาใจกันจนออกนอกหน้า แอะน้องคะ เย็นนี้ว่างปะ มาเคลียร์กับเจ้หน้าห้องน้ำหน่อยสิคะน้อง คุณผู้ชมคะเมื่อถึงฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีบวงสรวงทั้งนักแสดงและทีมงานต่างก็เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง และด้วยสภาพอากาศที่เป็นใจทำให้ทุกคนนั้นสายยืนทำพิธีกันอย่างชิลชิล
จักประทานพรนพศรมีครับ ดลการ ติวันโม
ชิลมาก แต่ละคน มีกี่รูขุมขนเหงื่อก็ออกมันสะทุกรู โดยเฉพาะพระเอกที่แทบจะเมาแดดแถมยังทรมานเด็กอีกด้วย แอะช่างเป็นการบวงสรวง ที่สภาพอากาศเอื้ออำนวย ให้ป่วยหนัก เจ๋งเจ๋ง